ชั่วคราวทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีของเราครับวันนี้เป็นวันแรกในการแข่งขันนะครับเรามาชมกันครับวันนี้
นั่นเอง
ซัมเหมามาอย่างเนาะซัมเหมา
มาやってる。
ซัมเหมามายังครับ
やってる。
ซัมเหมามาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วแล้วอาจารย์เจ๋งฝั่งมุมแดงมาแล้ว
うん、わかった、やね。
ในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติครับมอบ
はい、レミ。
ของพวงมาลัยให้กับนักมวยครับท่านแรกครับท่านดรณัฐยศผาจวงครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิครับ ท่านที่สองครับท่านสจธนวัฒน์ขันธวิชัย ท่านที่สามครับท่านบัญชาปานเชียงวงศ์สอบตสอบจจังหวัดอุดรธานีครับ ท่านต่อมาครับท่านจักรพัฒน์ชาลีคำครับ สำนักงานคลังจังหวัดอุดรธานี ท่านสุพัฒน์กองศรีมาครับรองนายแพทย์สสจจังหวัดอุดรธานีและท่านสุดท้ายครับท่านสจยิ่งใหญ่กองทองครับ
อย่าเชิญมอบพวงมาลัยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาตัวน้อยๆของเรานะฮะ
ได้แค่นี้นะครับ ผมไม่อยากยืนขึ้นข้างบนนะครับ มันจะเป็นเด่นเกินไป
สักครู่นะครับนักมวยกำลังดื่มนมอยู่ครับตอนนี้สักครู่นะครับแต่เราเห็นหน้าตาแล้วจะรู้เลย ง่วงนอนหรือเปล่าเนาะลูกตื่นหรือยังอะไรเงี้ย แต่ผมบอกเลยว่านักมวยสองคนนี้ สีคนละผิวเลยนะผมบอกเลยเลยเออ สองสีเลยนะเราผมบอกเลยสีผิวคนละสีเลย
ดูที่จอมอนิเตอร์นะครับนี่คือ
เหมาอายุหกขวบ เจอกับซัมเมอร์ซัมเมอร์บอกว่าเจ็ดเข้าแปดแล้วนะโอ้โหเข้าแปดขวบแล้วฮะ ส่วนสูงเท่าไหร่จ้าเจม
หนึ่งร้อยสิบครับ
หนึ่งร้อยสิบก็ประมาณเอวนะ
กับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ
กับสิบแปดโอ้ห่างกันนิดหน่อยห่างกันแปดเซน ขอเชิญพบกับนักมวยตัวจิ๋วของเราทั้งสองคนขอเสียงปรบมือต้อนรับซัมเหมาสิทธิ์สี่มนุษย์กับมาครูตุ๋งมวยไทยยิม มาแล้วครับมาแล้วครับ ซัมเมอร์เชิญซัมเมอร์ครับ โอ้โห เดี๋ยวตัวนี้ลูกเดี๋ยวตัวนี้คณะหน้าลูก
ก็
ดูนะครับผมบอกแล้วอ่า
ครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติครับเป็นผู้คล้องพวงมาลัยให้กับนักมวยนะครับคนละหนึ่งพวงนะครับ
โอ้โหผมบอกแล้ว น้ำเงินกับแดงสีผิวคนละสีเลย หน้าตาก็จิ้มลิ้มเหมือนกันเลยนะ เอาแล้วผมรู้แล้วทำไมซัมเมอร์มีแม่ยกเยอะผมเห็นแล้ว ไม่แน่ใจว่าวันนี้ต่อยมวยพรุ่งนี้จะไปเดินแบบหรือเปล่าไม่รู้เลยนะตอนนี้ นะขออนุญาตถ่ายรูปกับนักมวยทุกท่านนะ
โอเคครับ
ขอเชิญนักมวยทั้งสองคนขึ้นสู่เวที ขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว
ครับ นักมวยทางด้านมุมแดงนะครับ ซัมเหมาสิบสี่มนุษย์นะครับเป็นฝ่ายแดง น้ำเงินก็ซัมเมอร์สิทธิ์ผู้ตรงมวยไทยยิม คู่นี้พบกันสามยกนะครับพิกัดยี่สิบเอ็ดกิโลกรัม กรรมการชี้ขาดบนเวทีก็ได้กรรมการชุด จิตเมืองนนท์นะครับ ตัดสินชี้ขาดท่านแรกครับท่านอาจารย์ธนาทิพย์ อินอุดมนะครับ อาจารย์มวยทั้งคู่ไหว้ครูเลยครับ ขอปีไหว้ครูครับ นักมวยทั้งคู่ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าได้ยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมทั้งสองคนนะครับ ฝ่ายแดงซัมเหมา อายุหกขวบ ฝ่ายน้ำเงินแปดขวบครับ ความสูงร้อยสิบครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินร้อยสิบแปด ชกมาสองไฟต์ ฝ่ายแดงชกหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเสมอไม่มี ฝ่ายน้ำเงินนี่ยังไม่เคยชกเลยนะครับนี่ <laughs> กรรมการชี้ขาดบนเวทีก็ท่านอาจารย์ธนาทิพย์อินอุดมนะครับ จากศึกจิตเมืองนนท์เลยนะครับคืนนี้
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กาโมเจอไม่ได้ครับ กาโมโหดนะครับ
คู่นี้ชกกันสามยกนะครับชกสองพักสองนะครับคู่นี้ คู่ต่อไปก็เตรียมไม่พร้อมนะครับ รักเมืองไทยสอเพ็ญศรีกับ เดชก้องฟ้าปอประพิษยิมนะครับขึ้นมานั่งรอได้เลยนะครับ คู่ที่สามแสบสนิทนะครับ จิตมาดามติ๊กครับเจอกับซุปเปอร์ทีชิดชนยิมแต่งตัวให้พร้อมนะครับสามคู่นี้ นี่มาดูลีลาการไหว้ครูของ ไอ้หนูตัวจิ๋วเราครับนี่พิกัดเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ ไหว้ครูเสร็จสรรพเรียบร้อยฟังกติกากลางเวที สามยกนะครับแฟนมวยคู่นี้ พี่มีครับขอความกรุณานะครับแต่งตัวให้สุภาพด้วยนะครับ รองเท้าผ้าใบเท่านั้นที่จะอนุญาตให้ขึ้นสู่เวที นักมวยทุกคนต้องมีมงคลนะครับ ครับ ขอเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนนะครับก่อนนักมวยชกนะครับ ขอให้แฟนมวยยืนตรงนะครับทำเพลง ทำความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันนะครับ
ขอแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยกันนะครับ
มาเลยครับยกที่หนึ่ง ทำได้ทำเลยลูกสามยกครับ ครับอ้าวโดนเข้าไปครับ อ้าวคู่ชกก็ยังงงอยู่อ้าว ซัมเมอร์ยังงงอยู่ครับ เขาเป็นอะไรเหมือนกันอ่าสู้สู้ลูกสู้อ่ะอ่ามาเลยมาเลยมา โอ้ อ่า นี่ครั้งแรกครับของแก้วซัมเมอร์นะครับ ชนะน็อกไปเลยในยกที่หนึ่งนะครับ
โอ้โห เป็นไปได้ครับแต่ไม่ถึงสิบวินาที ขอเสียงปรบมือนักมวยทั้งสองคนหน่อยครับ ขอเสียงกองเชียร์ซัมเมอร์หน่อย ขอกำลังใจให้กับ
การฟังครับโอ้ย
โอ้ยตายตายตาย
เดี๋ยวยังไม่ได้ระวังตัวครับมาต่อยปากกันซะเนี่ยครับ
นะไม่มีร้องไห้นะครับในการแสดงนะครับจริงๆไม่มีการร้องไห้บนเวทีแน่นอน
งงเลย
ทุกอย่างคือการแสดงนะครับทุกอย่างคือการแสดง
โอ้โหยังไม่ได้หายใจเลย
โอ้ย
โอ้โห
ผมกำลังจะถ่ายรูปให้ลูกชายดูว่าปีหน้ามาต่อยนะลูกไม่ทันเลย
โอ้โห
ก้านคอเลยจ้าจริง
ถือว่านี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับมีความอันตรายทุกรูปแบบนะครับต้องรู้จักลุกและรับให้เป็นนะครับนี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทย
โอ้โหแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเป็นอะไรที่สนุกสนานมากตื่นเต้นมากไม่ถึงสิบวินาทีนะครับจบลงเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาหน่อยครับ โอ้
กองเชียร์ของซัมเมอร์
ขอโทษด้วยนะครับงานทุ่ง
กรี๊ดเลยครับ
งานทุ่งจะเป็นแบบนี้แหละครับมันจะ
ชกไฟแรกชนะน็อกเลย
ดูยากมากนะครับดูยากมากนะครับ
กองเชียร์สะใจ
บางทีเราก็อยากจะไลฟ์ให้ดูหรอกครับ
เป็นกำลังใจให้คนแพ้ด้วยนะครับเออ
นะครับแต่ว่า อยากให้ เอฟ ซี ได้ดู ของหลักหายนะครับของหลักหาย
คนน็อกก็ยังงงอยู่เอ๊ะอะไรวะ มาครับคู่สองรักเมืองไทยกับเดชก้องฟ้า มาเลยครับพี่เลี้ยงส่งนักมวยมาครับ คู่สามแสบสนิทนะครับกับซุปเปอร์ทีแต่งตัวรอเลยนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะแต่งตัวให้พร้อมเลยนะครับ
หลักหายครับอีกไม่นานนะครับ
โอ้โหครับช่วงอึดใจเดียวเท่านั้นครับ
พี่บ่ามาก
คู่แรกนี่
พี่บ่ามาก
สมกับการรอคอยไหมครับ
โอ้โหสมกับกองเชียร์ขนกันมาไกลนะมาจากไหนครับตัวทีมมาจากไหนครับกองเชียร์ โอ้ยคือเถ่าเลยเนาะหูบดีบัดเนี่ย ตายตายตายลูกผมยังเล่นเกมอยู่เลยตอนนี้นะฮะอีกฝั่งหนึ่งต่อยมวยเรียบร้อยแล้วนะ พร้อม พร้อมกองกองเกียร์พร้อมจะพบกับคู่ที่สองหรือยังครับ
ในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีครับ ของพวงมาลัยให้กับนักมวยครับท่านยุทธพลล่าดอนนะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาจังหวัดแห่งอุดรธานี ท่านประชาชาติแสนแก้ว ท่านนวรัตน์เรืองอภิรักษ์ และท่าน กุลปาลีกิ่งมิ่งแฮครับกับ นักมวยทั้งสองคนครับ
สวัสดีนะครับผม
มวยรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับน้ำหนักห้าสิบกิโลนะครับผมบอกได้เลยเสียงดังเปี้ยเปี้ยเวลาเตะนะฮะ
สำหรับคู่ที่สองครับ พบกับ มุมแดงรักเมืองไทยสอเพชรศรี
แล้วก็ พบกับมุมน้ำเงิน เดชก้องฟ้าปอประพิจิ
โอ้ปาดหัวตัวเข้าครับแม่ เชิญท่านแขกผู้มีเกียรติครับมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งสองท่านครับ สำหรับมุมแดงครับรักเมืองไทยสอเพ็ญศรีนี่ครับ อายุสิบห้าปีครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า ชกมาแล้วสี่ไฟต์ชนะสอง แพ้หนึ่งเสมอหนึ่ง
เชิญถ่ายรูปได้เลยนะ อ่ะแล้วที่สมาคมกีฬานะครับอันนี้ชุดสมาคมกีฬาจังหวัดอุดรธานีของเรานะ
ส่วน คุณน้ำมันครับเดชก้องฟ้าปอประพิษยิมอายุสิบเจ็ดปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดชกมาแล้วสองไฟต์ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
โอ้โหนี่เป็นมวยดาวรุ่งทั้งนั้นเลยนะครับมวยดาวรุ่งทั้งนั้นเลย
โอเคครับต่อไปครับพบกับรักสอเพชรศรี
มวยเฮาหมวดบาทครับหมวดบาท <laughs> หมวดบาทครับมื้อนี้
ครับไหว้ครูนะครับคู่นี้พิกัด ห้าสิบ กิโลกรัม นะครับ ฝ่ายแดงก็รักเมืองไทยสอเพ็ญศรีฝ่ายน้ำเงินเดชก้องฟ้าปอประ